สวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำ ผลไม้นะคะผลไม้คลุกรวมนะคะผลไม้ฝรั่งกับสับปะรดคลุกรวมแบบแซ่บๆเผ็ดๆเลยนะคะอันนี้เราก็ เดี๋ยวเราจะมาคลุกรวมแบบไหนนะคะ เราต้องหั่นเป็นชิ้นก่อนนะคะ นี่นะคะ แล้วจะแซ่บมากเลยนะคะ ผลไม้คลุกรวมแล้วก็หั่นเป็นชิ้นนี้นะคะ คลุกรวมของเรานะคะใส่ไปเลยค่ะ ผลไม้คลุกรวม ใครกินฝรั่งแข็งไม่ได้ก็เอาแบบนิ่มๆแล้วกันนะคะ นิ่มๆนะคะ นี่นะคะใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยสับปะรดนะคะ ผลไม้คลุกรวมของเราเนี่ยสับปะรดค่ะ ฉ่ำหน่อยนะคะ ชอบ ค่ะ เอาทานพอประมาณแล้วกันนะ นี่เสร็จค่ะเรามาคลุกรวมเลยนะคะอันนี้เราเอาไว้แค่นี้ก่อน เราก็จะใส่นะครับ พริกกับเกลือน้ำตาลนะคะเดี๋ยวเราจะใส่รวม นี่แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บอะไรอย่างนี้ เราก็มาคลุกรวมกันได้เลยนะคะ เราก็หยิบขวดผิดด้วยนะเนี่ย ขวดเขาอยู่ตรงนี้ นี่นะคะ นี่แบบแซ่บเลยนะคะ ไม่ต้องอะไรมากนะคะ เดี๋ยวเราก็คลุกเคล้าไปกันแบบง่ายๆทานง่ายๆนะ แค่นี้เรา น้ำลายไหลจ้ะ ก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ขอจามก่อนนะคะเพราะว่า ได้กลิ่นพริกจะจามทุกครั้งเลยค่ะ ไม่จามแล้วค่ะไอเลย นี่นะคะ แซ่บอีแซ่บแซ่บแซ่บใคร แล้วก็เราก็ใส่น้ำตาลทรายนี่ทรายแดงไปอีกหน่อยนึง เพื่อความอร่อยนี่ใส่แบบนี้เลยค่ะ อร่อยอย่าบอกใครเลยนะคะเป็นเมนูง่ายก็จริงแต่อร่อยนะจ๊ะ เราไม่ค่อยจะทำ เมนูที่ยากเท่าไหร่นะคะเพราะว่าอุปกรณ์การทำนี่มันอยู่ข้างนอกนะคะบางครั้งก็ ตอนนี้ต้องระวังด้วยนะคะ เพราะว่า ไปตลาดก็ต้องคอยระวังนะคะ ไม่รู้ใครติดบ้างเพราะว่ากรุงเทพนี่ก็เป็น เขตพื้นที่ติดต่อได้ง่ายนะคะเราก็ต้องป้องกันถึงเราจะฉีดยา2 เข็มแล้วก็จริงต้องป้องกันร่างกายของเราให้ดีขึ้น เดี๋ยวเราก็จะใส่จานนะคะ มา แซ่บๆกันเลยนะคะ แซ่บๆเลยจ้าเห็นไหมคะไม่ต้องยากง่ายนะคะ ยำผลไม้คลุกรวมพริกเกลือแซ่บๆเผ็ดร้อนเลยนะจ้าคงจะไม่ร้อนเท่าไหร่หรอกร้อนที่ตัวเราเองนี่แหละค่ะ เพราะเหงื่อแตกแล้ว นะคะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะไม่ยากอะไรหรอก นี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะด้วยเมนูแนะนำแบบง่ายๆผลไม้คลุกรวม ฝรั่งสับปะรดนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะจงมีแต่ความสุขนะเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงนะคะในครอบครัวนะคะจงมีความสุขในครัวเรือนทุกๆท่านเลยนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะสาธุนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ